ช่วง รู้ ตื่น เบิกบาน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการบ้านนี้มีอารยะนะครับช่วงรู้ตื่นเบิกบานวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของบทเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์อ่าน้องๆหลายๆคนนะครับพอได้ยินชื่อเพลงนี้ต้องนึกถึงศิลปินที่ร้องเพลงนี้ได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือพี่เอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์นั่นเองวันนี้จะขอโอกาสที่จะไปพูดคุยกับพี่เอ๊ะครับพูดถึงเรื่องมุมมองความรักในแง่มุมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพี่เอ๊ะจากคนธรรมดาคนหนึ่งทำงานดนตรีมาเป็นเวลานานจนวันนี้มีโอกาสก้าวมาเป็นศิลปินมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายพี่เอ๊ะจะวางตัววางใจอย่างไรต่อความรักที่ได้มาจากคนรอบข้างติดตามชมการพูดคุยกับพี่เอ๊ะครั้งนี้พร้อมๆกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับพี่เอ๊ะแล้วครับพี่เอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์ธรรมสวัสดีครับ
ธรรมะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมอง
ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ให้เกียรติพวกเรารายการบ้านนี้มีอริยะในการที่จะมานั่งพูดคุยกันในวันนี้
ครับยินดีครับ
ในฐานะที่พี่เอเป็นเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีของพวกเราโหชวนไปมหาธรรมก็ไปร้องเพลงให้น้องๆกันด้วยสนุกไหมครับถามตรงนี้ก่อน
อ่า ครับ สสนุกครับเห็นเยาวชนเหมือนเหมือนเรามันนึกถึงตอนตัวเองเด็กๆอะครับเราไม่ได้มีโอกาสขนาดนี้อะครับเวลาเจอศิลปินเจออะไรแต่ก่อนเด็กๆแล้วก็โอ้ยอยากเป็นอยากนู่นอยากนี่
พูดถึงพี่เอแล้วนะครับจะบอกว่าพี่เอครับ ช่วยร้องเพลงให้ฟังสักนิดนึงจะได้ไหมเผื่อใครๆอาจจะแบบว่าเอ๊ะพี่เออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบสักนิดเออ
อ่าได้เพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์นะครับ ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
โอ้ยขนลุกมากเชื่อว่าคงไม่มีใครได้ฟังแบบ อารมณ์แบบสดๆแบบนี้สักเท่าไหร่วันนี้รายการบ้านนี้มีอริยะเป็นรายการแรกหรือเปล่าไม่รู้แต่ได้รับเกียรติจากพี่เอนะครับก็ธรรมะขอบพระคุณจริงๆ
สดๆนะฮะ ครับผม
จากนี้ไปจนนิรันดร์เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องของความรัก
ใช่ครับความรักความรักครับ
ในมุมมอง
ในมุมมองบวกครับ
อืม
ในแง่ดี ครับผมคนเราก็มีสองแง่ในเหรียญมีสองด้านนะครับยังไงก็ เวลาเราคิดในแง่ร้ายเราก็จะห่อเหี่ยวแต่เราคิดในแง่บวกเราก็จะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปบ้าง
อืม อืม
กับความรักของตัวเองนะครับ
ครับพี่เอครับพอพูดถึงเรื่องของความรักแล้วเนี่ยความรัก ของพี่เอะล่ะ
อ่าฮะ
ในกรณีเราพูดถึงความรักที่พี่เอะได้มาจากจากการเป็นศิลปิน
ครับ
มีคน รายล้อมรอบข้าง
ครับ
ที่เราอาจจะเรียกว่าแฟนคลับหรือเราอาจจะเรียกว่า
อืม
Family ครอบครัวพี่เอ๊ะมองความรักในลักษณะแบบนี้ยังไงบ้าง
ด้วยที่ผมรู้จักกับพวกพี่ๆที่เป็นจิราคาเฟ่รู้จักกันแบบส่วน มาจากมาจากส่วนตัวครับ
อืม
เพราะเขาหาอยู่ว่าคนร้องเพลงนี้ชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไง ด้วยการที่เรารู้สึกด้วยความเป็นเพื่อนด้วยความเป็นพี่ มาจากสิ่งนั้นก็เลยเราก็จะให้ความจริงใจกันหมดมีอะไรก็จะถามจะพูด เหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆกระจายตัวกระจายตัวไปเรื่อยๆรู้สึกดีมากๆที่เราเริ่มมาจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยขยายเป็นจุดใหญ่
จาก เรียกว่าคนธรรมดาคนหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
พอมีคนที่สนใจเราเยอะแยะมากมาย มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
พี่เอ๊ะมองเรื่องนี้ยังไงแล้วพี่เอ๊ะ วางใจเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ผมมองเรื่องนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าการที่เราจะ จัดการกับตัวเอง ความจริงใจของที่เรามีกับทุกๆคนผมว่าสำคัญที่สุดคือความจริงใจ การพูดตรงๆการมีเหตุมีผล
อืม
ผมว่า มันเกิดจากความรักความเป็นพี่เป็นน้องอะครับ
อืม
มันก็เลยมันก็เลยง่ายมันไม่ได้เป็นเครือข่ายแบบแฟนคลับ ไม่ได้ฉาบฉวยอะครับ
อืมอืม
มีอะไรก็จะคอยช่วยเหลือกันมีอะไรก็คอยถามไถ่กันคือไม่ว่าผมจะทุกข์ผมจะสุข ทุกคนอยู่ข้างๆตลอด
อืม
ทุกคนพยายามห่วงใย บางเรื่องบางเรื่อง ผมยังรู้ที่หลัง ผมยังรู้ที่หลังเลยเวลาผมมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดไหมครับว่า คนเหล่านี้หรือสิ่งที่เราได้มาความรักแบบนี้มันจะอยู่กับเรานานขนาดไหน
เอ่อความรักแบบนี้จะอยู่นานขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวผมนั่นแหละครับ
อืม
เหมือนผมเป็นจุดอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนทุกคนพยายาม take care ทุกคน พยายามแชร์แบ่งปันกันนะครับ เราอยู่ด้วยความเป็นพี่เป็นน้องอยู่ด้วยความเป็นเพื่อน มันต้องแชร์ความรู้สึกกันอยู่ตลอดเวลา สิ่งนั้นแหละครับคือสิ่งที่สานสัมพันธ์ความรู้สึก ของความเป็นพี่เป็นน้องตรงนี้อยู่อยู่อยู่ได้ครับ
อืมเพราะว่าเราไม่ได้เรียกเขาว่าแฟนคลับ
อ่าใช่
แต่เขาเป็นคนในครอบครัว
ใช่
เขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือญาตินั่นคือสิ่งที่พี่เอ๊ะมอง
อ่าฮะ อ่า ใช่ครับเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่คนถือป้ายอะครับเขาเป็นคนที่ ให้ความรู้สึกกับเรา จนผมรู้สึกแบบบางทีผมรู้สึกแบบโอ้โหพี่ ทำให้ผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ใช่นะขนาดพี่ทำถึงขนาดนี้แล้วผมก็คงแบบ เออผมก็ อ่ะยังไงก็เดินกันต่อไปอะครับ
ถามผมถามจริงๆนะ
อ่ะ
เคยรู้สึกรำคาญไหมคือถามตรงๆคือบางทีคือ
บางที
ที่เราเคยเห็นใช่ไหม
เออเออใช่ใช่
อาจจะมีแบบ
มีมีส่วนใหญ่ที่เป็นก็คือเราต้องดูที่สาเหตุด้วย
เยอะ อืม
เพราะบางทีคนบางคนไม่เหมือนกัน ด้วยความเป็นห่วงของเขาที่เขามีกับเราแต่เรากลับรู้สึกแบบบางทีเราปิดตัวเองไปหรือเปล่าบางทีความการแชร์การความผูกพัน มันต้องอาศัยการพูดการคุยอาศัยความเข้าใจ บางทีผมผมเหนื่อยผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโอ๊ยไม่เอาละชีวิตพอละท้อแท้เลิกจบพอ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่ากำลังใจในสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้เราเดินต่อไปอ่ะก็คือทุกคนที่อยู่รอบข้างเรานั่นเอง
อืม
เอ่อแต่เรากลับ ตัวเองอ่ะเรากลับเป็นตัวที่ปิดตัวเอง
อืม
นั่นแหละครับ
นั่นคือเรากำลังแสดงว่าเรากำลังที่จะ take care แล้วก็คือพยายามที่จะดูแลหัวใจกับคนทุกคนที่เขามีใจให้เรา
อ่า ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
พี่เอครับแล้วมีในกรณีที่แบบว่า คนในครอบครัวอย่างเราอย่างเงี้ยจิราคาเฟ่แล้ว
อืม
มีนอยมีน้อยใจมีแบบ
<laughs> มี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 
เออพี่เอสทำยังไงอะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงบ้าง
ก็พูดกับเขาตรงๆครับเพราะว่าผมว่าทุกคน
อืม
เราเกิดเกิดมาจาก เศษเสี้ยวเล็กๆอะครับ
อืม
เกิดมาจากความเป็นธรรมดามนุษย์เราไม่ได้เกิดมาจากอยู่ดีๆเป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่บนเวทีเราไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเขาก็คือเขาก็คือเพื่อนเรา
ครับ
ถ้าเราคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนทุกคนมีความรู้สึกดีๆเราต้องแชร์เราต้องพูดเราต้องคุย ผมยังไม่รู้สึกว่าผมเป็นอะไรอะเป็นศิลปินที่แบบว่าโอ้โด่งดัง อะไร นักหนาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในสุดท้ายแล้ว ความมีชื่อเสียงสักวันหนึ่งก็กลับสู่จุดเดิมอยู่แล้วครับ
อืม มีเกิดก็ต้อง
มีดับครับ
มีดับไปใช่ไหมครับ
ใช่
พี่เอครับล่าสุดเนี่ยเคยได้ยินว่าถึงขนาดที่ต้องมีการปรึกษาปัญหาหัวใจกันทางเฟซบุ๊ก
ใช่
เลยคือเป็นแฟนคลับนี่แหละเป็นคนในครอบครัวจิราคาเฟ่นี่แหละวินาทีนั้นน่ะที่น้องเข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่เอ๊
ใช่ใช่ ใช่
มีความรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเหมือนเวลาเรามีปัญหา ผมก็จะเฮ้ย เขาต้องการใครสักคนหนึ่งนะ
เขาไว้ใจเนาะใช่ไหม
เออใช่ใช่บางทีการที่เราตอบกลับไปมันไม่ใช่สิ่งเล็กๆเราอาจจะคิดว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำตับกลับไปแต่ มันคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะ เออเพราะเวลาเรานึกกลับกันถ้าเราเป็นเราเองล่ะ
อืม
ในเวลาที่เรามืดแปดด้าน ความคิดคนเราอารมณ์คนเราอาจจะทำอะไรไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ก็แน่นอนว่าพอในขณะที่เราไม่มีสตินะครับคนที่จะเตือนสติเราได้ที่ได้ดีที่สุดนั่นก็คือกัลยาณกัลยาณมิตรที่อยู่ข้างตัวเรานั่นเองซึ่งก็อย่างที่เราพูดกันนี้นะครับว่าคนในครอบครัวจิราคาเฟ่ก็มองพี่เอ๊ะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรฮะหัวหน้า
ดีสุดแล้ว อ่าหัวหน้า
อ่าก็อย่างน้อยที่สุดก็มีหัวหน้าเป็นที่พึ่ง
อ่า
หัวหน้าน่าจะมีคำตอบเป็นทางเลือกให้เขาได้แล้วมีไหมครับที่แบบตอนนี้หัวหน้าปรึกษา
อ่าใช่ ใช่ครับ อ๋อช่วงช่วงนี้ปรึกษาปัญหาครอบครัว
คนในครอบครัว
สุดๆเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำผิดในอดีต อ่านั่นแหละครับแล้วก็เราต้องมาแก้ไข ยอมรับในสิ่งที่เราทำแล้วก็ต้องปรึกษาทุกคนว่าเออ เราควรจะทำยังไงกันดี ในสิ่งที่เราทำลงไปแล้วสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คอยช่วยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลาครับผม
อืม ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่เอ๊ะด้วยเช่นกัน
ใช่ ใช่
สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคงจะได้แง่คิดดีๆหรือข้อคิดดีๆจากการพูดคุยกับพี่เอ๊ะสุดท้ายแล้วนะครับก็คงจะต้องฝากถึงนิดนึงครับพี่เอ๊ะ
ครับ
เราสามารถที่จะโอบกอดความรักตัวเองอย่างมีสติได้ยังไงและสามารถที่จะแบ่งปันความรักเนี่ยไปให้คนอื่นได้ยังไง
ครับ มนุษย์ โลกเราก็อยู่ด้วยความรักนะฮะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราก็ต้องมีสานสัมพันธ์มีความรู้สึกปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย มองถึงคนที่หวังดีกับเรา มองไปไกลๆครับ ทางข้างหน้า ยังมีอะไรอีกเยอะให้ต่อสู้มีอะไรอีกเยอะที่จะให้เจอครับถ้าเกิดสิ่งใดที่ผิดพลาดไป หรือว่าเราทำผิดอะไรไปกับความรักที่เรามี ผมรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตเรายังมีพ่อมีแม่ เรายังมีคนที่เรารักและคนที่รักเราผมว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วเดินต่อไปนะครับปัญหามีไว้แก้ แล้วก็ยอมรับมันซะในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็เดินต่อไปอย่างมีสติสู้ๆครับรักตัวเองเยอะๆรักครอบครัวรักพ่อแม่ด้วยครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคงจะได้แง่คิดดีๆหรือข้อคิดดีๆจากการพูดคุยกับพี่เอ๊ะนะครับในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันแบบนี้อีกในโอกาสต่อๆไป
ยินดีเลยครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าธรรมะขอบคุณพี่เอ๊ะมากนะครับ
ขอบคุณครับสมาคม
เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงรู้ตื่นเบิกบานเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
บ้านนี้มีอริยะ
กว่า หกสิบ ปี ที่พ่อทรงสร้างรอยยิ้มให้แก่เรา แล้วคุณเองล่ะ จะสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อของเราได้อย่างไร
ในนามของพระสงฆ์นิกรชาวไทย พวกเราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าพระดำรัสแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์รับสั่งว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ดังก้องอยู่ในหัวใจของเราค่ะ ขอให้เราได้โปรดพิจารณาการใช้ชีวิตของเรา ว่าวันนี้เราเป็นสุขแล้วหรือยัง เป็นสุขจากการทรงงานอย่างหนักของพระองค์ท่าน เราจึงขอเชิญชวนให้ท่านทั้งหลาย ได้มีใจ มีศรัทธาที่จะสร้างความสุขของเรา ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการ ยิ้มของลูก คือรอยยิ้มของพ่อร่วมกันนะคะ
ร่วมส่งภาพรอยยิ้มของคุณได้อย่างง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี สแลช แชร์สไมล์ ยิ้มของลูกคือรอยยิ้มของพ่อ